ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ใน part สอง อืม ตอนนี้ก็มืดแล้วใช่ไหม เราจะออกไปข้างนอกกัน ก็เตรียมใจได้แล้วครับ ไป เฮ้ย อย่าพึ่ง เดี๋ยวกลับมาไม่ถูก นี่ครับ สังเกตบนแผนที่ข้างบนนะครับ มันจะเป็นไฟ ก็จะได้กลับมาถูก นะครับ เอ้ย โอ้ย เออ แป๊บหนึ่งนะครับ เหมือนจะปรับ ก็ โห hard เลยเหรอ โอ้ ปรับเป็น hard ก็คงจะ เออ เฮ้ย แกมันตัวอะไรอะ เฮ้ย ชื่อแกแม่งน่ากลัวสัสอะ <laughs> น่ากลัว เอ้ย น่ากลัว เฮ้ย นั่นมันตัวอะไร เอ้ย รู้แหละ creeper อืม นี่อะไรอะ ของกัน power อื้อหือ ก็วัว เฮ้ย เจออะไร แวบๆ โธ่ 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 เฮ้ย แกะหวัดดี ออกมาล่าสัตว์ตอนกลางคืน โอ้โห ไม่มีแต่ตัวอะไรเต็มไปหมดเลย แกตัวอะไร เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอา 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 ขอโทษ ขอโทษ อุ๊ย แม่งหายไปไหนแล้ววะ เอาหมาว่ะเด เฮ้ย แม่งมาแล้ว เอือโง่ ไอ้โง่ ไอ้โง่เอ้ย ไอ้โง่ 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 โง่ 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 แดกก่อน กินก่อน เมื่อกี้เห็นหมูนะครับ หมูอยู่ไหน หมูอยู่ไหนวะ นั่นไง มีทั้งหมูทั้งวัว เฮ้ย จะหนีไปไหน เฮ้ย ก็วัวต่อ เฮ้ย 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 เกือบตก อุ้ย โง่เลยกู วาย ฝนตก อือหือ วาย ฝนตกอ่ะ ไม่มีร่ม อุ้ย เสียงแบบนี้มัน โอ้ แม่งทั้งฝนตกทั้งหิมะ เอาสักฤดูสิ มันทำให้กระตุกนั้นเนี่ย รู้ไหม แก เออ กลับเถอะ กลับบ้านเรา เฮ้ย หมาอยากได้ว่ะ เฮ้ย ขอก่อนแล้วกัน เอาหมากลับบ้านไปด้วย ก็ หมาน้อย โอ้โห ไอหมา มึง มึงเชื่องยากจังวะ หืม มึงควร มึง มึงเป็นใคร หืม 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 เชื่องยากจัง โอ้ย เกือบตก เฮ้ย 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 เขื่อ เขื่อ เอือ กลับบ้านเรา พอละ ฝนตกเดี๋ยวไม่สบาย อ่ะ ฝนหยุดตกแล้ว เสียงแบบนี้มัน อุ้ย อุ้ย มาไง มาไง มา มาไง มาไง เป็นไง มาไง เออ ช่างมันเถอะ งง ก็เข้าบ้านของเรา อึ๊บ ตึ๊บ ก็เราได้ วูฟนะครับ หรือขนแกะมาแล้ว ขนสัตว์แล้วกัน ก็ตอนนี้ได้เนื้อ ก็เผาต่อแม่ง ทีนี้ครับ เราก็มาทำแบบนี้เลย อืม แล้วก็ นี่ เราจะได้เบสนะครับ วูฟสาม วูดเด้นแพงนะครับ เราได้เบส เตียงนอน ปึ๊บ เตียงนอนแม่งเจ๋งว่ะ นอนแล้ว เฮ้ย แป๊บนึง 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 เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ เช้าแล้วเหรอ ไม่ ไม่ ดูคนอวดผีมา เขาบอกว่าห้ามเอาเตียงนอนหันหน้าเข้ากับประตู จะเป็นทางผีผ่าน ไม่เอา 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 กลัว เราสร้างห้องนอน เพื่อความปลอดภัยนะครับ สร้างห้องนอนไว้ เป็นทาง เฮ้ย นี่มัน สู่โลกภายนอก นี่ห้องนอนเราต้องไม่อับนะครับ มีหน้าต่างด้วย นี่มันดาบอะไรวะ ไอรอนเลยเหรอ สวยแล้ว ไม่เอาละ เดี๋ยวดาบพัง เฮ้ย จุ๊บ จุ๊บ ก็อันนี้ใส่ไว้ที่เดิมแล้วกัน อืม แล้วก็ ก็ตอนนี้ได้เนื้อมาละ แถวเนื้ออีกอันหนึ่ง นี่ครับ ห้องนอนเรา เฮ้ย ก็เผาเนื้อให้เสร็จก่อน วันนี้เราจะออกไปตะลุยกัน ว้า ทำประตูอีกสักอัน เฮ้ย อืม เสร็จยังเนี่ยเนื้อ อืม แล้วก็ทรายนะครับ วิธีทำกระจกก็ทราย มาเผา โอ้โอ้ไม่มีเชื้อเพลิงแล้ว คงต้องใช้ wooden plank แล้วแหละ นี่ครับ อื้อหือ เป็นบล็อก สวยงาม ตอนที่รอเผาก็ออกไป เอ้ย เราจะไปไหนดีวันนี้ ไม่รู้เหมือนกัน อืม เราควรจะไปทางนี้สินะ ทะเล เราจะไปเปิดหูเปิดตากันครับ ทะเลครับวันนี้ โอ้ ไม่ต้องทำอะไรละ ทะเล ไป ทะเล จะกลับถูกไหมเนี่ย ไปทะเลกันดีกว่า ทำเรือครับ เอ้ย ไม่ใช่นี่หว่า นี่มันจาน ผิดผิดผิด นี่เรือ สามลำเลย เราจำเป็นต้อง เอาเนื้อไปด้วย เพื่อความอร่อย ไม่เกี่ยวหรอก เหลือเก็บไปให้หมด พอละ ก็ทำแบบนี้ไว้ก่อน อ่ะ ก็ได้กระจกนะครับ วิธีการทำมัน มันจะมีกระจกสองแบบ ก็คือแบบนี้ เป็นกระจกหน้าต่าง กับเป็นบล็อกเลย เราจะใช้เป็นบล็อกเลยนะครับ เราไม่ใช้กระจกหน้าต่างแล้ว บล็อกวางแม่งเลย นี่ แบบนี้ นี่ด้วย อุ๊ย อุ๊ย วางผิด กระจกไม่สามารถตีได้นะครับ เราจะขนเตียงนอนไปด้วย ไป อุ๊ย ไป พร้อมที่จะออกไปละ สู่โลกกว้าง ไป ไปเลย เฮ้ย ผิดด้าน เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย บังคับยากจังวะ อ่ะ ช่างมัน สู่จักรวาลอันไกลโพ้น อืม ไม่ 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 เข้าไปไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยวเรือแตก เอ้ย จ้ะ เดี๋ยวจำว่าบ้านเราอยู่ตรงนู้น อืม เดี๋ยวไปสถานที่ที่เราไม่เคยไปกัน จะไปไหนดี เฮ้ย เจอแล้ว ระหว่างทางที่ไปนะครับ เราเจอของดีแล้วครับ ต้นไผ่ เฮ้ย จื้อ จอด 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 อือหือ เก็บ ชูการ์เคน ไปต่อ ไปต่อ เฮ้ย นั่นแหละ หาที่มันมีหญ้าเป็นเยอะๆอ่ะ มันเป็นป่า มันก็จะมีดันเจียนอยู่ เฮ้ย โอ้โห เรือแตก ลืมดูไป อือหือ ป่า ป่า ต้องมีดันเจียนอยู่แน่นอนครับ เราสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง วะ แหลก แหลกเลย พลังงานนี้มัน เออ อื้อหือ ปีน โอ้ย ทำไมแม่งแหลกงี้วะ แป๊บหนึ่งนะครับ มา แหลกเหมือนเดิม ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เจอดันเจียน อุ้ย มืดอีกแล้ว โอ้ จะไม่มาแล้วป่าแบบเนี้ย แหลก อุ้ย อืม อืม ออกมาสักที ออกมาแล้ว เย้ อืม เฮ้ย อะไรอะ เราตกใจ แล้วก็ติดตามต่อภาคสามแล้วกันนะ มันจะไปหาดันเจียนกันในภาคสาม โอเค